ซี
บ้านในฝันต้องเป็นอย่างนี้
<laughs> บ้านในฝันต้องเป็นแบบนี้ ก็เมื่อกี้ ทีมขนส่งส่งของเรียบร้อยแล้วนะฮะ ของทุกอย่างก็จะไว้ที่บ้านแม่ยกเว้นตรง ประตูก็จะไว้ที่บ้านผมก่อนนะการว่าไม่ให้ ช่างเขาทำงานได้ลำบากนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมช่างพี่ทุยกำลัง ติดตั้ง ฝ้าอยู่นะฮะมาดูแม่นะว่าชอบไหมลายกระเบื้องนะฮะเดี๋ยวมาดูแม่ชอบไหมแม่ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะแม่เดินเข้ามาก็แกะเลยลายกระเบื้องฉันเป็นแบบไหน แม่อันนี้จะเป็นลายกระเบื้องที่อยู่ห้องโถงนะ
ห้องโถงเหรอ
ห้องโถงเป็นลายที่อยู่ บ้านอิฐดิมสารของเหน่ง
อ๋อ
จะเป็นแบบนี้ถ้าแม่แม่เคยเข้าไปไหม
เคย
ตรงตรงที่อยู่จำปาดง อันนี้แบบลายอิฐดิมสาร
เคย จำแต่จำภาพไม่ได้
จำปาดง อันนี้ก็เป็นลายกระเบื้องของเดี๋ยวลองเปิดดูใน เอฟซีว่าเป็นของนะ
ครัวบ่
เออ อ่าอันนี้ห้องครัว
อืม
ห้องครัว
ปูด้านข้างบ่
<coughs> อ่าเอ้ไม่ใช่ห้องครัวแม่ ห้องน้ำ
เออ
อืม
อืม
ห้องน้ำก็จะสักๆนิดนึงเพราะว่าการลื่น เพราะว่ามันจะลื่นไม่ได้เหมือนแกรนิโต้เพราะว่าโดนน้ำมันจะลื่น
อืม
อันนี้เป็นของเป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำนะฮะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง
อันนี้ห้องโถง
ห้องโถงกับห้องนอนของโหน่งจะเป็นแบบนี้
แล้วก็ อืม
แต่ห้องนอนของแม่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกเป็นลายๆใช่ป่ะ
จะเป็น อ่า เป็นแบบว่าด้านๆหน่อย
สี อ๋อ
อันนี้นะ เอฟ ซี เสียดายจังไม่ได้เห็นของที่อยู่ข้างล่างเนาะ อ่าน่าจะอยู่ตรงนี้
ค่อยดูค่อยดูอีกที
ค่อยดูก็ได้ไปแม่เข้าไปดู อย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ อยากจะนำเสนอนะฮะ เป็นซิงค์ล้างถ้วย เป็นซิงค์ล้างถ้วยแม่ต้อง แม่ต้องตกใจแน่นอนเลย
ระวังตี
<laughs> ตก ตกใจเพราะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นซิงค์ล้างถ้วยไซส์อันนี้เขาเรียกว่าเกรดแบบที่ดี มากๆใช้ได้เป็นร้อยปี ใช้ได้เป็นร้อยปีเลยนะฮะ
ไหน
เดี๋ยวให้แม่อ๋ออันนี้เป็นบานประตูนะแม่
อืม
อันนี้จะเป็นบานอ่าบานซิงค์
อ๋อ
น่าจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้
อืม
ตรงส่วนของล้างถ้วยน่ะข้างล่างเนี่ยเราจะไม่ใส่อะไรเพราะว่ามันจะชื้น
อืม
มันจะชื้น อันนี้เป็นอ่า service เดี๋ยวเอาซิงค์ให้แม่ดูก่อน อึ๊บ อ่ะ แม่เห็นแม่เห็นนี่บอ เห็นอยู่เนาะโอเคอันนี้จะเป็นซิงค์นะเอฟซี
อืม เอานี่ก๊อกเราก็มีทำไมไม่เอา
เขาแถม มันแถมมา
อืม
มันเป็นของแถม คือ อ๋อมีที่ล้างจานให้ด้วย
โอ้ อ่างแบบลึกใหญ่
อ่างแบบลึกใหญ่แม่ อ๋อมีที่ตรงนี้ให้ด้วย
ที่วางช้อน
ที่วางช้อนเวลาเราเวลาเราล้างเสร็จใช่ไหมแม่
อืม
ล้างเสร็จแล้วก็วางตรงนี้ได้ มันก็จะแห้ง แม่จะตกใจโอ้โห มาแบบดีเลย เอฟ ซี เนี่ย แม่
โอ
เป็น
้
<laughs>
บ้านในฝันเลยนะเนี่ย
บ้านในฝันเลยโอ้แบบใหญ่เลย
อืม
สีดำด้วยสีดำด้วย
ของเจ้าของขายไม่ใช้
<laughs> ไม่มันแถมมาแม่แม่เราไม่เอาไม่ได้มันแถมมา
มันเดี๋ยวมันไม่เข้ากันเนาะ
อึ๊บ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ให้ดู
ใหญ่ลึกด้วย
ใหญ่ลึกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ดู
แบบนี้บรรจุน้ำล้างได้ตั้งเยอะเลยเนี่ย โอ้โหกี่พันแล้วนี่
อย่าให้บอกเลยแม่
อ่าแล้วจะตั้งแบบไหนแล้วนี่
อ่าเดี๋ยวเขาเจาะ
จะเจาะอีกทีบอก
เขาจะเจาะใช่เขาจะเจาะหลุม
โอ้ โอ
โอ้้ แม่ดู
ใหญ่มากเลยหลุม
ใหญ่มากเลยนี่
อืม
แม่เป็นไงบ้างใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่แล้วก็แม่แม่ลองเอามือจับตรงสแตนเลสนี่ดูหนาไหม
หนา
หนามาก
หนาเป็น
อันนี้คือแม่สามารถใช้ได้ เนงบอกได้เลยว่าเป็นร้อยปี
โอ้
ร้อยปีถ้าหากว่า เราเปลี่ยนครัวหรือว่าอะไรยังไงทุบออกเอาตัวนี้ไปใช้ต่อได้
โอ้
อันนี้คือหนาหนามากนะ เอฟ ซี เนี่ยหนามากเลย
เขาว่างั้นเลยเหรอ
หนามาก แล้วก็
โอ้โห
ไม่เป็นสนิม
อืม
ไม่เป็นสนิม แล้วก็ยี่ห้อนี้ก็คือเนี่ยยี่ห้อดีนะ เอฟ ซี เนี่ยยี่ห้อดี
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผมว่ายี่ห้อดี หนา หนานะฮะ แล้วก็ลึกลึกที่สุดที่เขามีอยู่
อืม
นี่ ไม่ใช่เพราะว่าส่วนส่วนมากมันจะมันจะได้แค่นี้
อืมแค่นี้แล้วก็
แค่นี้หลุมแค่นี้นิดเดียวแต่ตัวนี้คือเท่าหนึ่งเลย
นิดเดียว อืม
นี่นะฮะ
ถูกใจเลย
มันมีส่วนลดแม่ ราคาก็แพงกว่าแพงกว่าแบบที่เราใช้อยู่
โอ
พันสอ้งพันเองแพงกว่าพันสองพันเอง
อืม
นี่ก็มีส่วนลด
ได้เยอะเลย
นี่นะฮะ
อะไร
อันนี้ก็เป็นโฆษณาอะไรต่างๆไม่มีอะไร ยาแนว เอฟซี
อืม บ้านในฝันต้องเป็นอย่างนี้
บ้านในฝันต้องเป็นแบบนี้
แล้วก็เล็กกระทัดรัดแล้วก็
ฮะ
ดูแลรักษาง่ายสะดวก ปลอดภัย
ใช่
สะอาดเว้นไว้ก่อน <laughs>
สะอาด อันนี้คือแม่เซอร์ไพรส์นะฮะสุดยอดนี่
เซอร์ไพรส์มาก
เห็นไหม เอฟ ซี แบบอย่างหนานะ ผมเลือกมาให้เมื่อวานนี่ หนาด้วย แล้วก็
นี่นะ
ก๊อกนี่ก็คือสองก๊อก
อืม
ก๊อกสองก๊อก อันเก่าของเรามันเป็นหลุมสองหลุมก็จริงอยู่ แต่ว่า
แล้วมันก๊อกเดียว
มันใช้ก๊อกเดียว
อืม
แล้วก็หลุมก็แค่นี้เอง เอฟ ซี หลุมแค่นี้ เวลาวางจานวางอะไรไปเนี่ย
อืม
คือมันเต็มแล้วน่ะ
อืม
อันนี้คือเราวางที่เดียว แล้วเราล้างอะไรมันมัน
อืม
มันสะดวกกว่า นี่
เล็กด้วยคุณภาพ
อืม
สะดวกสะอาดปลอดภัย
ครับ
ไร้กังวลจริงๆ
โอเค ประมาณนี้นะครับเอฟซี
เหล็กก็ขนาดใหญ่
เหล็กนี่ก็ใหญ่นะแม่เนาะ
ซิงซิงนี่มาตรฐานนะเนี่ย
เนี่ย คือเป็นร้อยปีน่ะ ผมว่าเนี่ย อย่างเงี้ย เหล็กอย่างเงี้ย
โอ้ร้อยปีก็ไม่พัง
ไม่พัง ในต้นไม้แม่ที่แม่เอามาเมื่อเช้า
ย้ายมาแล้วยังไม่ได้จัด
อ๋อ ย้ายมาแล้วนะฮะ
แต่เมื่อวานนี้ปลูกต้นนั้นก่อน
ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรแม่
ยางอินเดียเขาว่า
อ๋อ เหมือนต้นที่อยู่ที่นาเลย ของเหน่งน่ะ
นี่ยางอินเดียนี่
แต่ปลูกยากนะแม่
แต่ตอนเอามานี่ต้นแค่นี้เอง แต่เดี๋ยวนี้มันแตกหน่อขึ้นไป นี่
โอ้
แต่ปลูกง่ายนะคะว่าเด็ดเอาไอ้นี่เป็นเหน็บก็เกิด
ฮะ เอาแค่ใบนี่เหรอแม่
เอาแค่ใบนี่เป็นเหน็บก็เกิด
โอ้
นี่เป็นเหน็บลงดินก็เกิด
เอาใบแค่ใบนี้ไปเหน็บลงดินก็เกิดได้เลย
เหน็บลงดินก็เกิดแล้ว ง่าย
แต่ใบมันมันมันเหี่ยวยากเพราะว่าใบมันหนามาก
เออมันหนา แล้วมันเก็บความชื้นได้นาน
ใบมันหนา ใช่ เก็บความชื้นเก็บน้ำได้นาน
นั่นแหละกำลังเก็บมาเลยยังไม่ได้จัด
นี่นะฮะ เมื่อเช้าขนมานะ เอฟ ซี ต้นยางอินเดีย เนี่ยต้นไม้ เดี๋ยวก็จะมาจัดแถวนี้นะฮะ
นี่เดี๋ยวก็จะมาจัดแถวนี้
ทำเป็นโซนเป็นโซนนะ เอฟ ซี
อืม
ได้ได้ต้นขนุนเป็นต้นพี่เลี้ยงพอดีเลย
นี่เป็นร่มเงาพอดี
เป็นร่มพอดีไม่
ทางนั้นก็จะไปปรับปรุงไปแต่งกิ่งแต่งงาให้มัน
อือฮึ
เป็นร่ม
ต้นขนุนก็เอาไว้บังร่ม
เดี๋ยวค่อยค่อยเคลียร์เคลียร์ไป
เรียบๆก่อน
ไม่ต้องถึงกับรถหรอกเพราะว่ามันจะไปถมคลองนั้นคลองนั้นให้น้ำไหลออกไป
อ๋อ มีคลองน้ำ
มันมันมีคลองน้ำ
ครับ
แล้วจะเอาไม้มาพาดคลองน้ำแล้วก็เดินไปได้
มะกรูดนี่
มะกรูดก็เยอะนะ
มะกรูดนี่ใช้ได้ทั้งหมู่บ้าน
โอ้ กินทั้งหมู่บ้านนะ
กินทั้งหมู่บ้านนะ เอฟซี เนี่ย
แถวนี้
คือหลายคนนะมาขอ
ใครก็มาเก็บนี่เออ
มาขอมาอะไรเยอะแยะมากมายเลย
นี่ ให้เขาไปใครอยากได้ก็อยากกินก็ไป
ฮะ
เดี๋ยวจะมาปรับปรุงแถวนี้ให้มันแปลนหมด
อืม
นี่ก็ให้มันแล้งก่อนแล้วค่อยจุได้จูดได้
อืม
ต้นนี้สวยนะ
สวยแม่ เข้ากับชุดแม่พอดีเลย
สวยนะสี สีสวยงามมาก
นี่ใน เอฟ ซี ต่อไปก็จะเป็นอ่า
เดี๋ยวจัดเข้าไป
สวนตรงนี้
แล้วก็จะมีต้นพริกต้นอะไรปลูกแซมมาด้วยพอได้กิน
ครับ โอเคนะ เอฟ ซี วันนี้ก็เซอร์ไพรส์แม่ด้วยซิงค์
ต้นพัดที่เอามาปลูกเอ้ยชุ่มชื่นดีแล้วออกจากกระถาง
<laughs> ด้วยซิงค์นะฮะ ซื้อมาเท่าไหร่นะสามร้อยบาท
สามร้อยห้าสิบเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปมันก็จะใบงาม
ครับ ผมว่าออกนู่นแหละออกพรรษา เพราะว่าตอนนี้ฝนตก
อืม
มันก็เคลียร์ได้ประมาณนี้ประมาณนึง
เออ
เดี๋ยวออกพรรษาก็ค่อยเคลียร์เพิ่ม เดี๋ยวรากไม้นี่ว่างๆเดี๋ยวจะเอาไป
เอาไปเอาเอาไปโน่นไปจูดโน่นนี่ก็จะเอารถมาใส่
เอาไปทิ้งอยู่นะ เอฟซี ครับ
ไปเที่ยวเดียวเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ เอฟ ซี เช้านี้นะตื่นขึ้นมาก็เห็นแม่นะฮะเคลียร์อะไรอยู่หลังบ้านนะครับ ไม่ใช่หลังบ้านข้างบ้านนะฮะไม้นะ เอฟ ซี เป็นต้นไม้นี่เคลียร์ไปเยอะแล้วนะฮะโอ้เยอะแล้วประมาณสิบกระถางแล้ว คือแม่น่ะจะเคลียร์พื้นที่ด้านข้างออกให้ทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ต้นไม้พวกนี้เนี่ยเพื่อนจะเอาไปปลูกที่บ้านนะฮะปลูกที่บ้านเป็นต้นพวกบอนพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็สะสมมานานนะ เอฟ ซี ประมาณ สามสี่ ปี ช่วงที่ผมไม่อยู่ พอผมไม่อยู่ปุ๊บแม่เข้ามาพักอยู่ที่นี่ แม่ก็เริ่มปลูกเลย เริ่มปลูกนะฮะก็เผื่อแม่ทำบงทำบ้านอะไร แม่บอกว่าแม่ก็จะได้เอาไปปลูก มีเยอะนะ เอฟ ซี หลายอย่างเลย มีต้นใบตรงใบเตย มีต้นบอน พวกใบพวกเนี้ยหลายอย่างนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าได้เอาไปเตรียมพื้นที่แล้วที่จะปลูกที่นู่นนะฮะ เนี่ยเยอะเลย ตรงนี้นี่ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ออกนะฮะ เคลียร์ออกก็จะเดินเข้าไปด้านในได้ เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นเห็นแนวรั้วตรงนั้นไหมครับ อันนั้นคือแนวรั้วคือของติดถนนนะฮะ เอฟ ซี คือบ้านผมอาจจะเว้นเข้ามาข้างในเนี่ยประมาณเอ่อประมาณแปดเมตรนะฮะแปดเมตรแปดเมตร แต่ว่าก็จะมีชายคาด้วยสี่เมตร เหลือถนนข้างหน้าน่ะสี่เมตร เผื่อไว้นะฮะ เผื่อว่าทำรั้วเหมือนเอ่อเพื่อนบ้านนี่แหละเนี่ยฮะทำรั้วเหมือนเพื่อนบ้านปิดไว้นะฮะ ปิดไว้ก็จะครอบบ้านหลังนี้ไว้ เนี่ย เอฟ ซี หลายอย่างเลย ก็เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าเคลียร์ออกแล้วจะพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันจะโล่งยังไงนะฮะ อันนี้ก็คงได้เอาออก กระถางนะฮะ กระถาง นี่นะ เอฟ ซี ก็จะมีพุ่มนี้นะฮะ แล้วก็พุ่มนี้ โอ้มีเยอะเลยอะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะ เอฟ ซี หญ้าขึ้นเร็ว ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ก็ ไม่ค่อยมีหญ้า ก็จะเรียบๆนะฮะ แล้วก็ต้นอันนี้ด้วย ต้นนี้ด้วย แล้วก็ต้น นั้นด้วย นี่ด้วย เอาไปด้วยนะฮะ เอาไปด้วย นี่ด้วย ไปนะปากแปรไปอยู่นู่นหืมปากแปร จาก Global House เมื่อวานไปซื้อนะฮะ ไปซื้อทีวีแล้วก็ ได้พวกกระเบื้อง พวกกระจกอะไรมาด้วย จริงๆก็นัดกันว่าตอนบ่ายตลอดเลยนะ เอฟ ซี นัดช่วง บางทีก็บอกว่าช่วงบ่ายๆนะพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมาเช้าตลอดนะ เป็นคิวแรกๆตลอด ก็ ต้องขอบคุณให้เช้าๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวให้เข้าลงใน เอฟ ซี มีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ คอยดูนะฮะ หลักๆก็จะมีเป็นกระจกกับกระเบื้องนะ เอฟ ซี เป็นกระจก เป็นกระเบื้อง แล้วก็มีช่อง service สำเร็จรูป น้องไป มาด้วย โอเค กระจกคุณแม่นะครับ เอฟ ซี โอ้ ปกติ ถ้าช่างมานี่ยังต้องยกสามคน แข็งแรงมากเลย มืออาชีพนะฮะพอแล้วครับ โอเค ขอบคุณครับ